สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮาตำบักหุ่งกินเที่ยง โอ้ กำลังยำ
เอาขวดน้ำลงมานำได้ไหม
เออ
เอามาหน่อยดิ
เอาแต่หมาแล้วบัดนี้
เอาถ้วยมาให้ตังกินน้ำ
เบิ่งแหน่ครับพุ่น
เป็นคนขับเครื่องเป็นพยาธิมันก็บ่ไหวหรอกเว้ย
โอ้ยเนาะ
เบิ่งมันเด็ดหนานี่ติ
ขับรถมื้อเดียวก็หายบ่ได้ยิน
ตัง
มันเฮาขับเบิ้ลสองมื้อบ่เห็นหายว่ะ
โอ้ย เพิ่นไคแน่แต่เพิ่นนั่นน่ะ เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันบ่ได้ เฮาเมียอย่างเดียว
โอ้ย เปลี่ยนบ่ได้
หัดให้ได้แม่
กำลังยำ หัดอิดล่ะ <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> บ่กล้า
ข้อยย้านข้อยไปชนหมู่เว้ย
บ่กล้าคือบ่ตั้งใจเป็น
บ่กล้า
เพราะว่าบ่ตั้งใจเป็น คันตั้งใจเป็นที่ดี
บ่นะ แต่มอเตอร์ไซค์ยังบ่กล้าขี่ไปไสอยู่
ชนมันโลดนะ
ข้อยย้านข้อยไปชนหมู่ ข้อยก็ย้านหมู่ชนข้อย
เหยียบบึ้มๆ ไปโลด ใส่ละถ้วยมาตั้ง
เอาอยู่ไสซั่น
นี่
อู้ เสียงขนาดแท้ บบบบบบ เอาก็เข้าไปติล่ะ แต่บักตังมันยังมักเว้ยคุณ
บักเขียวมาแล้วบ่ บักเขียวน่ะ
เอามันจอดอยู่นอกได้ล่ะ
เอ้า
มันจอดอยู่คันนั้นมันสิเอาหินดานบ่จักแหละ
รถเธอดับบ่อยู่นี่
มันไปอยู่ให้ยายเอ๋ ยายเอ๋มาพอดีติ
โอ้ย ยายมาพอดี มันเลยชะลอ
เออ มันชะลอ มันชะลอหม่องมันล้ม
ชะลอหม่องมันหนืด
โอ้
ชะลออยู่หม่องล้ม มันก็บ่ชะลอ มันต้องเบิ่ง
ยับกันเนาะ
ยังมาบอกน้อยๆ มั้งหั่น บักไมโครนะ เมื่อเคลียร์ออกโลดโค้งนี่ เขาจะว่าให้เคลียร์เบิดนั่นมา บางโค้งเคลียร์โลดมัน
ตอนบ่ายเถอะแล้วเนาะมาตัด
ก็ไม่ฐานะว่าสิเข้ามา มื้อนี้คือสิแม่น
กำลังสิตำบักหุ่ง พูดครับ มาอีกแล้ว โอ้ คนคืออีหมีพี่มันแท้ เบิ่งทีมงาน
โอ้ เราได้
เบิ่งได้ ได้หยังมื้อนี้ ได้ โอ้ ต้มกบบ้าน หรือกลมกบหยัง
กบลงลี
เออ นั่น ถ้าปลากะลงลี กบกะลงลีอีก
ได้เจ้าลูกพี่ท้องขายอยู่
เฉพาะเพิ่นมา
สวย โทรบอกกันบ่ ฮะ โทรบอกบ่
บ่ เราถ่าก่อน
เออ เราบอกไว้แล้ว
ปกติมันต้อง เราต้องลงนะ
เฉพาะเพิ่นมาสวย เพิ่นถาต้มกบ
แม่น
อุ้ย อุ้ย คือได้ปลาทะเล
ปลาน้ำเข้ม
ลูกยายบอกได้ว่ามันลงลีอีก
กบหน้านี่บ่
ปลาน้ำเข้ม
ลงลีอยู่บ่ตัวนี้
ขนส่ง
ก็สิว่าไอ้ลงลีนี่ก็โอ
เพราะว่าสิตำมันนั่น้
ยก็สิว่าจั่งใดมื้อนี้โอ้หลายคนครับกินข้าวนำกันแซ่บๆ
น้องไม่ส้ม แต่ของแท้ตำ
โอ้ย
เด้อบัดนี้
มันก็ว่าไม่กินขาวลูกน้อง
บ่น่าต
อืม
มาแคบน่ะ
ำบ่น่าตำบักหุ่ง
จักแหล้ว
เอามันคืออยู่หุ่น
เลยซั่นน่ะ
บ่มีเบอร์บอกคือบ่บอกมากินกินน่ะ
ตำโลดตำโลด
ตัวกับเขามันหลายอยู่
หลายก็ตำ
อ้าว มันคือจอดนอนอยู่
บ่จักแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันถามหินดานมาปูทาง
เออเขามากินนำหมู่เลย
เป็นบาทเป็นไหนก็บ่ายโมงก็จะ
ลงมือบัดนี้ตำเอาเจาะ
มาดู
ต่างเอ้ยจั่งซั้นล่ะถ้าเมือบ้านมาแล้วก็จั่งซี้ล่ะ
ตังตังไอ้ตังตัง
มันก็ออกกำลังกาย ยามเที่ยงเขาบ่ให้ออกกำลังกาย
ก็ใหญ่เลยเจ้าก้อนเทียงบ่ล่ะคือเก่า
โอ้ยแฮ่งคัก
โอ้ยเป็นจังมันเป็นเด็กที่ตัว
ตำจุ
ไม่ ได้สี่เที่ยวจะมาหาเที่ยว
เจาะ ตำบ่ตำหลายดอกครับเนาะ
ของเบิร์นในเสาเนาะมื้อเช้า
ตำอเจาะเพราะเป็นยา
เพิ่นมาฮอดก็8โมงตรงเป๊ะเบิร์นเลย
สิแม่นคัก
เพิ่นว่าจั่งใดเมียข้อย บอกเพิ่นได้งานนอกแล้วเพิ่นหนีล่ะ บ่เคยเห็นเพิ่นมาสวย
เอาร้านรถแมคโครน่ะข่อยคือว่าสิเอา
ข้อยเอา
เอากะฟ้ามาที่ละงานก็สิออกกินนี่สิได้ไปเลยได้ยินนี่
โอ้ยข้อย ก็สิออกคือกันครับ
ข้อยก็ว่าซั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ไปข่อยสิพาไปมีงานอยู่ที่หม้อง
ข้อยเหลืออกเหลือใจแล้วล่ะ
บ่ตายแล้วได้ยิน
<laughs> จักเว้าหยัง
เขาโทรมาว่างั้นเขาอยากได้หินกัน
อืม
อยากได้หินอยากได้หินไปแต่งใจภาพ
เฮียนอยู่นี่ 30เที่ยวก็ยังว่า
อืม
แล้วเขาบอก
อืม
เขาบ่ให้แล้ว
ของเราบ่กล้า
เขาเจ้าบ่กล้า
เขาบอกกล้าเขาอยากตกงาน
อืม
อืม
แม่นความเล่านั่นล่ะ
โอ้
แต่มันเกี่ยวก็เกี่ยวก็บ่เป็นหยังดอก
คันมีรถมาตักก็บอกให้ไปซื้อเขาไปลงเลย
บ่ แม่นมันได้เดะ
ตำสิหน่อยๆเข้มๆเนาะ
อืม
ก็จะได้ราคา
โอเคเดี๋ยวสิเอาเข้มไป
ตำรวจ
เข้มตัว
เอาเข้มๆแซ่บๆบ่
ถ้ามันหน่อยก็ต้องตำสิหน่อยๆเข้มๆ
ฟังเสียงโปงเลงโปงเลงครกน้อยๆเรา
ในราคานี่นำอย่างเดียว
มันเลยว่ากินบ่เบิดเลยเย็น
มันเป็นหยังได้กินบ่เบิด
หลายโพดบ่
มันหลายโพดจริงๆเอ้า นั่น
ตำสม
30 บาทละหั่นพ่อน่ะซ้ำเจ้ายกลง
เอ อเอาโลดเอาเบิดนี่ล่ะ
มันจั่งได้แย่งกันเนาะ จั่งได้แย่งกัน
อุ้ยซื้อไปกิน 30บาท
เพราะว่ามันคือจอดอยู่นี่เที่ยวนี่ว่ะ
กินใส่กับปลาทูลงลีเจ้านี่
นะ
กินใส่กับปลาทูลงลีนี่ซั้นดอก
มันต้องติดแต่อยู่พี่อะไรแต่ที่แรกอะไรเนาะเออเอา
เอ อมันอยู่ล่ะ
ตีแต่ออกจากบ่อแล้ว
เอา
เฮ็ดกระดึง
ไปน้องว่าจังได๋คันรถมึงติดนั่น กูบ่ลองรถมึงรถเย็นว่าซั่นว่า
<laughs>
โอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิติดก็ว่า รถจะเต็มนี่มันเอามันบ่อยู่เลยหั่น เออคันมีน้ำ
เป็นตานัวแท้น้อบัดนี้
แล้วคันเละนั่น
นัวอยู่บ่คือเป็นขาวๆ
ค่อยลาบ ค่อยไปบ่ได้ค่อยโดยเพราะว่า ค่อยจอดรถคันมีน้ำ
น้ำอยู่ไสสิไปมีเนาะ
บ่คันเว้าว่ามีน้ำแล้วรถก็สูงเศร้ารถ อีหลานั่งเอ้ย
ตังเอ้ยตัง
ตัง
นั่น โอ้ยครับ ปึ้งหวง
พ้อกันอยู่ซุมื้อ มาลูกมา
เลิศสิเป็นคนสนิทนะ บ่แม่นว่าได้แปลกหน้าเด้ ก็เลยเห่า ถามนะ เช้านี่คือมาสวยแท้อันวะ
สิประมาณนี้ล่ะ
ไปเติมน้ำมันนี่คือมาสวยแท้อันวะ
ล้างอุตส่าห์ว่าล้างรถล้าง เอาน้ำไปฉีด
เขาล้างรถ
คือเก่ากลางดงกลางป่า ครับ ตามมีตามเกิด
ใส่ ไป จอด มา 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 เอาดิ นวล ห่วย บ่มาดอก มันบ่มานี่แหละ บุ้ม
แล้วก็เห็นของอันจอดนั่น จอดอีกแต่
บอกข่อยมาเห็นนั่น มันอยู่พุ้นแล้ว ซุกหัวเขาในหั่นล่ะ
ก็บอกว่ารถดีรถแน่มันดอก
ไปนี่ เดี๋ยวค่อยล้าง มาแลงจังล้างเอา
มันก็คิดว่าจอดหันไป
ใช้แต่ถ้วยบวง
เฮ็ดบาป
หมอแนวกินอยู่ใส่ละบัดนี้
เมื่อวานเขาก็สั่งมันไปแล่นร่างผู้เดียว เฮ็ดบาปมันหลาย มันยังม่วน
เจอสิได้เท่เนาะ
เอาเข้าไป จัด หม้อแกงอยู่ใส่บัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ใช่ก็ดีล่ะ บ่อยากออกมานำเขา
ไผ
แคบนี่ล่ะ
เอ้า มันคือบ่มาซั่น
เกี่ยวเขา
โอ้
เกี่ยว
เขาเอาสองทางเนาะ
ไปอันไปเถอะ
เอานี่ละ นี่ได้ก็ยับขึ้นไปอีกจักหน่อย ได้กันอยู่ดอก
บ้านยับของเด้ มันเด้
มา
เอา วิดอยู่ดอก เข้า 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 พูดครับ สิลงมือ
กำลังจะลงมือนะคะ
อ่ะ
เอามา เข้ามา ยับเอาของเลย
โอเค เอาเลย เอาเลย นวล
อ่ะ ตัวตก
ใช้ละต้มไอ้
เอาเขายัง
อันนั้นเพิ่น
เอาเจ้า เจ้า
เฮ็ดติ๊บข้าวเฮาดิ นี่ นี่เด้อ
อ่ะ เหนียวมีเจ้ากินเจ้านะ
มันก็มีเบิดสองนี่แหละ
มา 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 เฮ้ย บ่อิ่มแล้วบ่ เอามาให้หมู่กินก็ซื่อๆก็อิ่มบ่ คือดีแท้วะ อุ้ย แบบนี้เมือคู่มื้อเด้อ
ต้มกบบ่
ต้มกบลงลี เพิ่นว่าปลาทูก็ลงลีนำกันหั่น
ดูลงลี
โพด บ้านเขาเจ้าดีโพโลเด้ครับ บางทีปลาทูก็ยังลงลี โพด เป็นตาแซ่บแต่อันนั้น แต่ว่าบอกเพิ่นเมืออีกอยู่ มื้อแลงไปเอาปลาทูลงลีอีก จักปลาทูลงลีหรือปลาค่อลงลีดอก อันได้แต่ปลาทูมา
ปลาทูลงลี ปลาค่อลงลี
ปลาค่อลงลีแล้วเนาะ
เออ ใครอยู่เขาบ่ไปยามเนาะ
อย่าไปยุ่ง
นางเข้าไปทำไมล่ะ
อีหยังบัดนี้ โอ้ย
เออ เข้ากันไป นี่ครับ เตรียมการเรียบร้อย ให้เพิ่นนวล เบิ่งภาพบรรยากาศก่อนครับ จักหน้อยหนึ่ง อุ้ย ต้มกบเบิ่งเด้อ
ไปหาถุงหม้อนั่น หาถุงเป่านั่น
นั่นน่ะต้มกบ
หั่นดี เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่หั่น ใส่โลด
พอให้อยู่
พออยู่บ่ล่ะถ้วย
ดื้อดึงดา
เออ เบิ่งครับ กับข้าวกับน้ำเยอะแยะ กินบ่เบิดมื้อนี้ กินข้าวป่าแซ่บๆ เบิ่ง อุ้ย กบจั่งใด๋มาโพดกระดักกระดอแท้ อุ้ย เอิ้งนี่ อีพ่ออีแม่กบ
อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่เฮา นี่เด้ นี่เด้
มันลงลีดีบ่อย่างนี้
แม่น
อุ้ย
มันลงดี ได้กะปูพร้อม ได้หยังพร้อม
จ้ำเขาให้เพิ่นเด้อ
มา คำเขามา
ดำข่อย
ต้มกบมาละ
เอาต้มกบมา
พอยืมแม่งกระโซ่นะ
เอาให้เพิ่นนะ เออ เอามา จ้ำให้ที่จะทางเพิ่นอีกก่อน มันจังโศกจังหมาน จ้ำไม้นะ เออ อุ้ย
เอาขาตุ๋ยเพิ่นโลด
เอาแบบนี้ มาเลย นวล เพิ่นนวล อู้ แซ่บขนาด สดต้มกบ แซ่บบ่เสี่ยวุฒิ แซ่บบ่
กบนาอีหลี
กบนาเราได้หั่น ก็กบอีหลีล่ะเนาะ ก็เบิ่งตินั้นบ่คือกันได้กับกบเลี้ยง กบ บ่ มันก็กบนาบ้านเฮาล่ะนี่
มันลงอีหลี
เออ
ได้มาแม่เฒ่าแล้วต้ม
เออ อุ้ย มันก็ลงเท่าหลาย กบบ้านเรามันหลายเนาะ
หันยามลง ลงไป 2 กิโลพุ้นนี่หั่น หันยามมันลง
อุ้ย เป็นตาแซ่บฮะ
น่า
ยอดครับ บรรยากาศดีดี
บ้านข่อยคือฮึดแต่
กินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้ เที่ยงกินข้าวป่าแซ่บขนาด มื้ออื่นแล้วเมืออีก ไปเอาต้มกบอีก มื้ออื่นเอาต้มปลาค่อก็ได้ นี่ ยังเนาะบัดนี้เนาะ โทรมาแล้ว โอ้ เบิ่งครับ แซ่บแซ่บ
โอ้
โอ้ บรรยากาศดีครับ ครับ กินแซ่บ
กูมากินนัว มันบืนบ่ไปรถมัน
เออ มันไปอยู่ดอกนา
มันไปอยู่ มันเอาไปบ่เป็นรถนั่น
ของในเมือง
โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวจบภาพบรรยากาศไปส่ำนี้นะครับ กินข้าวนำเพิ่นก่อน
กูก็บ่ได้เบิ่ง มันก็แฮงอยู่นะ
โอ้ เป็นตากินได้ครับเบิ่ง
ไปได้อยู่
อยากพูด
เดี๋ยวมันยกน้อยเดียวแค่นั้นน่ะ
เยอะแยะ
บอก มัน มึงเอามาลองเบิ่ง
สุดยอดครับ
มึงขี่มอไซค์น่ะมาลองเลยเนี่ย มันจอดรถมันยังมัน
มึงจอดรถ
สวัสดี
ขี่มอไซค์มาลองเบิ่งนั่น
มันเป็นหยัง